สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันในหัวข้อเครื่องมือวัดลักษณะอากาศนะคะซึ่งเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ประเภทหนึ่งนะคะที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อนําไปวิเคราะห์คาดการลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของอการรวบรวม ข้อมูลนะคะที่เกี่ยวกับลักษณะอากาศนะคะเพื่อเอามาใช้ในการาคาดการณ์หรือว่าวิเคราะห์สถานการณ์อากาศในอนาคตรหรือในปัจจุบันนะคะอันนี้เป็นภาพเ,าเป็นแผนที่นะคะเปนที่โลกเนาะซึ่งอันเนี้ยได้ข้อมูลพวกนี้ทำการวิเคราะห์แล้วได้มาจากเครื่องมืออะไรที่เราเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วก็คือ GIS นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะเป็นการบันทึกนะคะของ NASA นาซาคะร่วมกับสถาบันจิสนะคะในนิวยอร์กพบว่าเดือนมกราคมนะคะปี2018เนี่ยเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเป็นครั้งที่5แล้วนะคะจากการบันทึกในรอบ138ปีนะคะที่ผ่านมาแสดงว่าในเดือนใน138ปีเนี่ยเดือนมกราร้อนมาแล้วร้อนที่สุดมาแล้ว 4ครั้งนะคะซึ่งในปี2018เนี่ยเป็นครั้งที่5แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยแหะคะ่ะเป็นลักษณะของการรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อนำมาวิเคราะห์ใช่ไหมคะนำมาวิเคราะห์แล้วก็คาดการว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นและควรจะทำอย่างไรแก้ไขปัญหาอันนี้อย่างไรนะคะต่อไปค่ะเป็นรูปที่2ค่ะเป็นการสรุปลักษณะอากาศรายวันนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลย้อนหลังนะคะในวันที่3พฤศจิกายนปี2559นะคะของภาคเหนือนะคะบริเวณภาคเหนือก็ตัวอย่างนะคะเช่นแม่ห้องสอนนะคะอุณหภูมิสูงสุดนะคะ32.5องศาเซลเซียสนะคะเซลเซียสนะคะลูกอุณหภูมิต่ำสุด22.7องศาเซลเซียสความความเร็วลมนะคะอยู่ที่ 12. 97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็ปริมาณน้ำฝนนะคะใน24ชั่วโมงเนี่ยไม่มีฝนเลยนะคะแต่รวมทั้งปีแล้วน้ำฝน1,074ม mm, ิลลิเมตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการรวบรวมข้อมูลจะถามว่าจะได้อุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดมายังไงมันก็ต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลรายชั่วโมงนะคะพวกลักษณะอากาศพวกนี้เขาก็จะเก็บทุกๆ2ชั่วโมงนะคะตามสถานีตรวจอากาศนะคะแล้วก็นํา ข้อมูลนั้นมาสรุปเห็นไหมนำมาวิเคราะห์และสรุปลงในตารางแบบนี้นะคะอันนี้คือประโยชน์ของเครื่องมือที่เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลแลวก็วัดลักษณะอากาศนะคะอ่าแต่ทีนี้เราจะเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเครื่องมือที่ใช้วัดลักษณะอากาศเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะจะให้ครูแบบว่าอ่า พูดไปเรื่อยๆมันก็ไม่สนุกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเกมมาให้เล่นนะคะเป็นเกมแฟนพันธ์แท้นะคะอ่าไม่รู้จะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ไหมนะคะเนาะอ่ะนะคะเราไปดูกันเลยอันแรกค่ะเครื่องมือแรกอ่ะให้เลือก1นึถึงสิบห้าเอาสิบห้าโดนบังนะคะหนึ่งถึงสิบห้าเลือกอะไรดีเลือกไม่ได้นะคะแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าฉันจะเลือกเองนะคะ อะเรามาดูกันเลือกหมายเลขตามความชอบอะเลือกเลขสามแปงไม่มีอะไรหมายเลขแปดไม่มีอะไรหมายเลขสามเอ๊ะมีอะไรเอ่ยไม่รู้เป็นสามเหลี่ยมเท่าที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมเนาะไปต่อคะ่ะไม่มีเอ๊ยมีแหลมหลมอะไรอ่ะ เปิดได้เก้าเลยแล้วกันอ่าเป็นนางเงือกมีอะไรอีกอ่ะอุ๊ยมีทิตมีตัวอักษรภาษาอังกฤษใช่ไหมคะตัว N กับตัว S มีอะไรอีกแสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นหลังคาแน่เลยใช่ไหมคะอ่าถูกรูปเปิดหมดแล้วตึง้งนะคะอ่ารูปนี้นะคะอ่าก็คือสอนลมนั่นเองหรือว่าวินเวนนะคะวินเวน วินเวนมีหน้าที่ทําอะไรหรือว่าวินเวนใช้ทําอะไรนะคะวินเวนก็จะใช้วัดทิศทางของลมนะคะวัดทิศทางของลมหลักการทํางานของมันนะคะส่วนหางกว้างกว่าส่วนหัวเพื่อบังคับให้หมุนไปตามทิศทางลมนะคะทีนีห้หลักการของมันก็คือพูดง่ายๆว่ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งนี่แหละส่วนใดส่วนหนึ่งจะต้องกว้างและอีกส่วนหนึ่งจะต้องแคบนะคะเพื่อที่มันจะได้หมุนได้นะคะถ้ามันกว้าง หรือว่าเท่ากันทั้งหมดมันก็ไม่หมุนถูกไหมคะต่อไปค่ะมาเลือกอ่ะเลือกอันที่หนึ่งสองสามหรือสี่ค่ะอันที่สองประกอบด้วยเทอร์โมมิเตอร์สองอันอะไรนะเครื่องมืออะไรที่ใช้เทอร์โมมิเตอร์สองอันมีผ้ามัสลินค่ะผ้ามัสลินคือผ้าอะไรเขาบอกว่าผ้ามัสลินนี่เอามาใช้ทำแมสนะคะทำหน้ากาก หน้ากากเนี่ยได้ดีนะคะดีที่สุดในบรรดาผ้าทั้งหลายนะคะอ่ะมีตุ้มแห้งตุ้มเปียกค่ะตุ้มแห้งตุ้มเปียกคืออะไรแล้วก็มีความชื้นสัมผัสและความชื้นสมบูรณ์ความชื้นสมบูรณ์ความชื้นสัมผัสรู้จักไหมคะความชื้นสมบูรณ์คืออะไรความชื้นสัมผัคมสคืออะไรอไร่านะคะ ความชื้นสัมบูรณ์นะคะความชื้นสัมบูรณ์เนี่ยมันคือความเป็นอัตราส่วนนะคะพวกนี้ <mem> เป็นอัตราส่วนนะะั้นเลยคือเป็นอัตราส่วนของปริมาณไอน้ําที่มีอยู่ในอากาศนะคะหน่วยเนี่ยจะเป็นกรัมกับปริมาณไอน้ำไอ้ขอโทษปริมาตรนะคะของไอ้น้าในอากาศหน่วยเป็นลูกบาศเมตรย้ำว่าณอุณหภูมิเดียวกันนะคะซึ่งความชื้นสัมบูรณ์เนี่ยหน่วยก็จะเป็นกรัมต่อลูกบาศเมตรนะคะ ต่อไปค่ะความชื้นสัมผัสนะคะความชื้นสัมผัสเนี่ยเขาจะแสดงในรูปแบบของรอยละนะคะความชื้นสัมผัสเป็นอัตราส่วนของปริมาณไอน้ำนะคะที่มีอยู่จริงในอากาศต่อปริมาณไอน้ำที่ทำให้อากาศอิ่มตัวณนะอุณหภูมิเดียวกันเนาะณนะอุณหภูมิเดียวกันนะคะ เป็นยังไงล่ะไอ้อากาศที่มันอิ่มตัวอากาศอิ่มตัวเป็นยังไงอากาศที่มันไม่สามารถที่จะรับปริมาณไอน้ําได้อีกแล้วอะค่ะเนะมันก็จะทําให้ไอ้น้าอันนั้นนะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวนะคะและไออุณหภูมิที่เปลี่ยนสถานะไอน้ําให้เป็นของเหลวนั้นเราจะเรียกว่าจุดน้ําค้างนะคะเรียกว่าจุดน้าค้าง ไปต่อนะคะไม่เป็นไรให้รู้จักเอาไว้เฉยๆนะคะอันนี้อ๋อในวิทยาศาสตร์เราก็น่าจะได้เรียนกันนะคะต่อไปค่ะอ่ามันก็คือฉเฉลยนะคะคือไฮโกรมิเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งไฮโกรมิเตอร์เนี่ยก็จะใช้นะคะวัดความชื้นในอากาศซึ่งไฮโกรมิเตอร์จะมีอยู่2ประเภทนะคะคือไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมกับไฮโกรมิเตอร์แบบตุ้มแห้งตุ้มเปียกนะคะเดี๋ยวเราไปดูหลักการทํางานของ แต่ละประเภทกันนะคะไฮโกรมิเตอร์แบบตุ้มแหง้งตุ้มเปียกหรือว่าเวทแอนด์ได้ไฮโกรมิเตอร์นะคะมันจะใช้เทอร์โมมิเตอร์2อันนี่ไงมาแล้วนะคะเทอร์โมมิเตอร์2อันอันนึงเนี่ยจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์แหง้งคือไม่มีน้ําส่วนอีกอันนึงจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์เปียกนะคะจะเอ่อตรงตรงประหลอดนะคะกระปาะประหลอดเนี่ยจะพันด้วยผ้ามัสลินแล้วก็แช่ไว้ในน้านะคะหลักการทํางานของเขานะคะก็คือจะอาศัย ผลหรือว่าความต่างของอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์แห้งกับเทอร์โมมิเตอร์เปียกนะคะถ้าผลต่างนะคะผลต่างของอุณหภูมิเนี่ยมากแสดงว่าความชื้นน้อยนะคะถ้าผลต่างอุณหภูมิน้อยความชื้นมากนะคะต่อไปค่ะประเภทที่2คือไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมนะคะหรือว่าแฮร์ไฮโกรมิเตอร์นะคะก็คือใช้เส้นผมนี่แหละแต่เส้นผมเนี่ย จะต้องเป็นเส้นผมที่ปราศจากไขมันคือเอาไปฟอกไขมันออกแล้วนั่นเองทาไมถึงใช้เส้นผมนะคะถ้าเราสังเกตเนาะเวลาที่เราไปตัดผมอะค่ะเวลาที่เราไปตัดผมช่างอะจะสระผมเราใช่ไหมผมเราก็จะแห้งใช่ไหมคะผมเราก็จะยืดเอ้ยขอโทษสระผมผมต้องเปียกสิอะผมเราก็จะเปียกใช่ไหมผมเปียกปุ๊บเป็นไงคะผมมันจะยืดคะ่ะมันจะยาวใช่ไหมอะนั่นแหละแล้วช่างก็จะตัดตอนที่ผมเราเราเปียกเปียกถูกไหมคะ อมันก็จะยืดเนาะแต่พอเสร็จปุ๊บตัดไปค่ะบอกช่างว่าเอาเท่าติ่งหูนะคะช่างเอาเท่าคือตัดแล้วให้เท่าติ่งหูเสร็จปุ๊บช่างก็ตัดเลยจ้ะฟาดไปติ่งหูเลยจ้ะปุ๊บพอกลับไปบ้านผมแห้งค่ะทํายังไง่ะผมแห้งแล้วเป็นยังไงคะผมแห้งแล้วนะคะมันก็จะหดไปค่ะถึงครึ่งหูค่ะเราก็จะได้ผมทรงกะลาคอบไปโดยปริยายนะคะ,ะนี่แหละคือลักษณะของการที่ เป็นลักษณะของการทำงานของไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมนะคะไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมจะเป็นลักษณะเป็นตลับกลมๆนะคะเป็นตลับใช้เส้นผมเนี่ยพันกับแกนแกนเข็มนะคะแล้วก็ใช้หลักการยืดแล้วก็หดของเส้นผมเนาะถ้าผมยืดมากก็แสดงว่าความชื้นมากใช่ไหมถ้าผมหดนะคะผมหดมากขอโทษอ่ะถ้าผมหดมากนะคะผมหดมากก็แสดงว่าความชื้นน้อย นะคะผมหดมากความชื้นน้อยอต่อไปอ่านะคะมีตัวเลขอีกแล้วเขาจะเห็นวนไปวนมานะให้เลือกอีกแล้วนะคะให้เราเลือกอีกแล้วเลือกเลขเจ็ดไม่มีอะไรเลยแปดเก้าสี่วิวิไม่มีหรือว่าภาพนี้จะไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีไม่มีจนสุดท้ายเอามาแอบไว้ตรงนี้เองโวยโกม,มันหน้าคูเลย อันนี้ภาพนี้คือบารอมิเตอร์นั่นเองนะคะบารอมิเตอร์เนาะบารอมิเตอร์นะคะก็จะทําหน้าที่นะคะหน้าที่ของบารอมิเตอร์คือวัดความกดอากาศนะคะหรือว่าความดันอากาศหรือว่าความดันบรรยากาศก็ได้นะคะได้ทั้ง3ามคำเลยแล้วแต่เราจะเจอในตําราเล่มไหนนะคะแล้วแต่สลิ่งเนาะอ่ะหลักการทํางานนะคะของบารอมิเตอร์นะคะจะ อาศัยแรงดันอากาศซึ่งแรงดันอากาศเนี่ยจะมีอยู่ทุกทิศทางใช่ไหมคะผลักวัสดุเช่นปลอดหรือว่าสปริงนะคะถ้าเป็นตลับแบบนี้เนี่ยก็คือใช้สปริงใช่ไหมอ่ะทำให้วัสดุยืดหรือว่าหดตัวนะคะพอมันยืดหรือว่าหดตัวเนี่ยปลอดหรือว่าเข็มชี้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่นะคะอ่ะทีนี้บารอมิเตอร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบคือบารอมิเตอร์แบบปลอดกับแอนิรอยบารอมิเตอร์นะคะก็คือ พูดง่ายๆว่าเป็นบารอมิเตอร์แบบตลับนั่นเองนะคะบารอมิเตอร์แบบปลอดนะคะอย่างที่ผู้บอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้นี้เนาะมันก็จะใช้ปลอดนั่นแหละแล้วก็อาศัยอากาศใช่ไหมคะความดันอากาศเนี่ยมันดันดันดันเนาะให้ปลอดในตลับนะคะปลอดในตลับนี้นะคะมันยืดขึ้นหรือว่าลดลงเนาะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น ตรงนี้จะเป็นอ่างประหลอดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแท่งแก้วเนาะเป็นแท่งแก้วที่เป็นสุญญากาศนะคะแท่งแก้วสุญญากาศเมื่อ,อ,อความดันอากาศนะคะมันดันมันดันจากรอบๆเนี่ยมันก็จะทําให้อีปลอดที่อยู่ในอ่างเนี่ยคะ่ะดันตัวขึ้นหรือว่าหดตัวลงนะคะซึ่งความดันอากาศนะปกตินะคะที่วัดที่ระดับน้ําทะเลเนี่ยจะวัดได้760นะคะ มิลลิเมตรปลอดหรือว่า1,013ม mm ิลลิบาร์นะคะต่อมาค่ะเป็นแอนเนโรยมิเตอร์เอ้ยขอโทษแอนนแอนโรยบารอมิเตอร์ ometer, หรือว่าบารอมิเตอร์แบบตลับนะคะอันนี้ก็คือเป็นตลับโลหะนั่นเองเขาจะมีโลหะแผ่นบางๆนะคะอยู่ข้างในตลับแล้วก็สูบอากาศออกนะคะจนเกือบหมดนะคะตรงการจะมีลักษณะคล้ายๆกับสุญญากาศนั่นแหละเนแล้วก็มีสปริงนะคะที่เชื่อมต่อไปกับเข็มนะคะ เมื่อความกดอากาศมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะตลับโลหะเนี่ยมันก็จะพองหรือว่าหดลงเนาะเข็มมันก็จะกระดิกนั่นเองนะคะเราก็สามารถอ่านค่าได้ที่หน้าปัดเลยนะคะต่อไปอ่าเครื่องมือถัดไปอ่ะรุนซิว่าเป็นเครื่องมืออะไรนะคะต่อไปหมุนวนไปจ้าหมุนวนไปอะไรเอ่ยที่มันหมุนวนไปมีแกนติดขอโทษ มีแขนนะคะมีแขนติดกับแกนที่อยู่ในแนวดิ่งประกอบด้วยลูกถ้วยทรงกลวยลูกถ้วยคืออะไรอะ่ะไม่เอาแม่ถ้วยนะเอาลูกถ้วยตึงแสดงว่าถ้วยเล็กๆใช่ไหมอ่านะคะแล้วก็มีเครื่องอ่านความเร็วค่ะแสดงว่าหมุนได้อ่านความเร็วได้มันต้องต้องคืออะไรเดาสิมันก็คือ แอนิโมเมเตอร์นะคะมันคือแอนิโมเมเตอร์เนาะเครื่องทําหน้าที่นะคะในการวัดความเร็วของลมนะคะวัดความเร็วของลมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่หน้าตาแบบนี้นี่คือลูกถ้วยใช่ไหมลูกถ้วยทรงกลวยซึ่งความจริงก็เป็นทรงกลวยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเป็นทรงกลมก็ได้คือครึ่งหนึ่งของทรงกลมอะไรเงี้ยได้ได้นะคะแล้วก็ตัวตัวเนี้ยก็จะมีเครื่องอ่านนะคะมี เครื่องอ่านความเร็วของลมเนาะหลักการทำงานของแอนิโมมิเตอร์นะคะก็จะอาศัยแรงลมนะคะทำให้ถ้วยเนี่ยมันหมุนนะคะจำนวนรอบจานวนรอบหมุนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นระยะทางนะคะโดยมีหน่วยเป็นกิโลเมตรหรือว่าไม์ก็ได้นะคะอ่านได้จากหน้าปัดของเครื่องอ่านความเร็วนะคะเขาจะมีหน้าปัดเครื่องอ่านความเร็วอยู่เนาะก็จะแปลงหน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะหรือว่าเป็นไม์นะคะเราก็จะได้ยินพวก ความเร็วลมเมื่อกี้นี้เนาะหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะให้เลือกอีกแล้วให้เลือกอีกแล้วเลือกแปอุย้ยมีสเกลอุยอ้ยอุ้ยไม่มีอะไรมีสเกลอย่างเดียวอะไรเนี่ยมีรายอะไรไม่รู้เบลอครูอ่านไม่ออกนะคะจึบบจเอ๊ะมีอันนี้เหมือนอะไรเลย อุย้ยมีกระบะมีกระปะปาะหลอดใช่ไหมอุย้ยอันนี้มีเหมือนอะไรพันเอาไว้ซัมติงนะคะปื๊บปื๊บปื๊บป๊บป๊บอ่าคืออะไรเอ่ยรู้จักไหมคะยังไม่รู้จักนะคะยี่ห้อเทเลอร์นะคะอ่าอันนี้ก็คือไซโครมิเตอร์นั่นเองนะคะไซโครมิเตอร์ก็จะทำหน้าทีหน้าทีหน้าที่นะะในการวัดความชื้นสัมผัส แล้วก็จุดน้ําค้างในอากาศเมื่อกี้นี้เราพูดถึงความชื้นสัมพัสแล้วก็จุดน้ําค้างในอากาศไปแล้วใช่ไหมทบทวนแล้วกันนะคะความชื้นสัมพัสคืออะไรนะคะความชื้นสัมพัสก็คืออะไรคะความชื้นสัมพัสก็คืออัตราส่วนใช่ไหมอัตราส่วนของปริมาณไอน้ํานะคะที่มีอยู่จริงๆในอากาศเนาะ ต่อปริมาณไอน้ำนะคะที่ทำให้อากาศอิ่มตัวณนะอุณหภูมิเดียวกันนะคะแสดงในรูปแบบของร้อยละใช่ไหมอ่ะส่วนจุดน้ำค้างนะคะจุดน้ำค้างนะคะก็คือความจริงจุดน้ำค้างเนี่ยคืออุณหภูมินั่นเองนะคะมันเป็นอุณหภูมิที่อากาศเนี่ยอิ่มตัวจนไม่สามารถที่จะรับไอน้ำไว้ได้แล้วเนะาะไอน้ำก็จะเปลี่ยนสถานะนะคะจากไอเป็นของเหลวนะคะจากแก๊สเป็นของเหลวเนาะ หรือที่เราเรียกว่าการควบแน่นนั่นเองนะคะเชน่นเชน่นเวลาที่เราเอาน้ําใส่แก้วใช่ไหมเอาน้ําแข็งใส่แก้วน้ําเย็นเย็นหรือน้ําแข็งละใส่แก้วไว้นะคะแล้วแล้วอากาศที่อยู่ด้านข้างะะด้านนอกของแก้วเนี่ยมันลดอุณหภูมิมันลดลงเนาะอุณหภูมิมันลดลงลดลงลดลงจนมันอิ่มตัวนะคะจนมันอิ่มตัว มันก็จะทําให้ไอ้น้ำเนี่ยที่มันระเหยเออกมาจากแก้วเนี่ยค่ะระเหยเออกมาจากแก้วหรือว่าระเหยระเหยเนาะระเหยออกมาจากแก้วเนี่ยทําให้มันควบแน่นแล้วก็เกาะเป็นไอ้น้ำเกาะอยู่ที่ข้างๆแก้วนะคะแก้วครูยังเป็นเซรามูนเลยนะคะใครหาโต๊ะครูไม่เจอนะคะโต๊ะที่มีเซรามูนนะคะ <c oughs> อ่ะนะคะต่อไปหลักการทํางานนะคะของไฮโกรมิเตอร์นะคะก็จะคล้ายๆก,กันกับหลักการทํางานของ Hi อันนี้เป็นหลักการทํางานขอโทษหลักการทํางานนะคะก็จะอาศัยหลักการของไฮโกรมิเตอร์แบบตุ้มแหง้งตุ้มเปียกนะคะย้อนกลับไปดูนะคะไฮโกรมิเตอร์แบบตุ้มแหง้งตุ้มเปียกเป็นยังไงนะคะอะต่อไปค่ะให้เลือกอีกแล้วให้เลือกอีกแล้วแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมไม่ได้นะคะอุ๊ยสีสม้ม อุ้ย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 ทำไมอุ้ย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 อันนี้คือถ้าเดาไม่ถูกเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยจะต้องกลับไปเรียนประถมใหม่เลยนะคะลูกอันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองนะคะเทอร์โมมิเตอร์ก็จะใช้วัดอุณหภูมิในอากาศนะคะหน่วยวัดก็จะเป็นองศาเซลเซียสหรือว่าองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนอะความจริงเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเหมือนง่ายนะคะแต่ก็จะมีประเภทของเทอร์โมมิเตอร์อีกนะคะใครอยากรู้นะคะก็ลองไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะอ่ะต่อไปค่ะเลือกอีกแล้วตึงเป็นทุ่งนาทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าแล้วกันนะคะว่างๆเปล่าๆแล้วก็ท้องฟ้ามันคืออะไรล่ะคะครูเป็นแก้วจ้ะ เป็นแก้วเป็นแก้วตึงตึงตึงอ่ะอะไรเอ่ยรู้จักไหมมีน้ำใช่ไหมมีน้ำอยู่ข้างในมีมาตรวัดนะคะแล้วก็มีทุ่งหญ้าอยู่กลางแจ้งนั่นเองคืออะไรนะคะมันก็คือเครื่องวัดน้ำฝนนะคะหรือว่าเรนเกตนะคะก็จะทำหน้าที่วัดปริมาณน้ำฝนเนาะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะคะหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรอืม นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะก็จะผูกติดเอาไว้กับไม้นะคะหรือบางทีก็ก็ฝังเอาไว้ในดินฝังเออเขาเรียกอะไรวางไว้บนพื้นนะคะก็มีก็เวลาฝนตกลงมาฝนน้ําฝนปริมาณน้ำไอ้น้าฝนนะคะมันก็จะตกลงมาใส่ใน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 เรนเกตอันนี้นะคะอ่าแล้วก็ไปเทียบปริมาณน้ําฝนเนาะอ่าเรามาดูการเทียบปริมาณน้ําฝนนะคะ ถ้าปริมาณน้ำฝนอยู่ที่0.1ถึง10มิมนะคะแสดงว่าฝนตกเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น10.1ถึง35มิมนะคะฝนเท่ากับว่าฝนตกปานกลางอ่านะพยากรณ์ว่าคือเขาเรียกว่าวิขอว่าฝนตกปานกลางอนะถ้าเป็น35.1ถึง90นะคะ90ม mm, มเนาะก็คือฝนตกหนักนะคะ แล้วถ้ามากกว่า90.1ม mm ิลิเมตรนะคะก็คือฝนตกหนักมากนะคะฝนตกหนักมากอ่บยังไม่หมดนะจ๊ะ,ะมีใบพัดจ้ะอาศัยลมทำให้หมุนอะไรเนี่ยหมุนหมุนอีกแล้วปัดไปมาหางปัดไปมาหางปัดไปมาอะไรหางปัดไปมาสุนัขกระดิ่หาง มันหมุนหรอเออเนาะมีเครื่องอ่านความเร็วค่ะแล้วก็เหมือนเครื่องบินแต่ว่าไม่มีปีกอ่ะเหมือนคล้ายเครื่องบินแต่ไม่มีปีกไม่มีปีกนะคะอ๋อ่ามันก็คือแอโรเวนนั่นเองแอโรเวนนะคะก็จะทำหน้าที่วัดทิศทางแล้วก็ความเร็วของลมนะคะหลักการทำงานก็คือใบพัดเนี่ยจะชี้ไปทาง ชี้ไปทางลมพัดนะคะเพื่อที่จะมันก็จะแสดงทิศทางเนาะแล้วก็ใบพัดเดี๋ยนะการหมุนของใบพัดนะคะจะแสดงความเร็วของลมนะคะอ่านค่านะคะจากหน้าปัดของเครื่องวัดนะคะตัวใบพัดนะเขาพูดถึงตัวใบพัดนะคะไม่ได้พูดถึงหางมันนะตัวใบพัดนะคะจะหันไปทางที่ลมมันพัดเนาะซึ่งมันก็จะเป็นการแสดงทิศทางนะคะส่วนเวลาที่ใบพัดมันหมุน เนาะมันก็จะแสดงความเร็วของลมนั่นเองนะคะเราก็ไปอ่านค่าที่หน้าปัดของเครื่องวัดต่อไปนะคะอ่าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ไม่ใช่หน้าตาครูนะหน้าตาเอรเวนนะคะเนาะอ่าจบแล้วนะคะก็หวังว่าจะดูจนจบนะคะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย